อันนี้ป่ะแล้วคนนะโอ้ยมันโค่นแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ มันโค่นทับยายยาย
เหรอเอาเดี๋ยวลงไปดูให้แป๊บนึง โอ้ยมันล้มแบบนี้เลยเว้ย ตีห้าเอาเป่ายาไปด้วยดู เนี่ยขอไม่ต้องแป๊บนึง เดี๋ยวถ้าถือนี่เดี๋ยวพี่ลงไปดู ตอนนี้พ่อลงมางั้นสิ ต้นไม้มันโค่นแบบนี้เลยเหรอ โอ้ยังไฟมั้ย ใหญ่ไปเนี่ย
เดินไปทางนู้นดิระวังเละนะระวัง
ใหญ่
นั่นทางต้นไม้นะ
โอ้ยใหญ่กันโดนนั่งเลยเฮ้ยพี่ฟังเล่าเป๋ลงมาไว้พอพี่ทักพอ โอ้ต้นไม้นี่ที่ห้านี่ต้นไม้ล้มทับเนี่ย ต้นไม้ต้นใหญ่โค่นทับยายยายลงมานี่เลยลุงเอาเป๋มาเลยลุงแกนอน กระเป๋าพอมาแล้วลุงกระเป๋าเก็บได้เลย โอ้ยายกินเหรอ
โอ้ยตรงนี้ เดี๋ยวเราลาก
โอ้ยโอ้ยอยู่ในบ้านเลยที่ห้างนะ ต้นไม้ล้มทับครับ
ต้นไม้ล้มแล้วมัน
ยายใจเย็นนะแป๊บนึง
ขามันพังลงมา
โอ้ต้นใหญ่มากเลยที่ห้าง
โอ้น่ากลัว
โอ้ต้นไม้น่ากลัวลุงล้มตกลงมาเลย
โอ้ตอนนี้ฝนมาลมมานั่นแหละ
เหรอที่ห้า เดี๋ยวนะยายยังมีสติอยู่นะ โอเคยายใจเย็นๆนะแป๊บนึงยายอายุเท่าไหร่ครับ90 กว่า94แกยังรู้เรื่องอยู่เลยเนี่ย
รู้
โอ้เจ็บยายเจ็บตรงไหนยายลองบอกดู
เก่งอยู่ เจ็บขาขวาแขน
มีขาข้างนี้ใช่ไหมครับ
ขาแล้วก็ตัว
เราขยับขาขางอได้ไหมลองงอดูยายใช่ไหมไม่ได้ใช่ไหมโอ้ยให้ทั้งตัวเลยเว้ย
ลองคุยได้นะ
เอาบอลมาได้เลยนะแล้วเอาไม้ดามมาด้วยน้ำแข็ง
เอาบอดเอาบอด
แล้วโอ้โหขึ้นย้ายลำบากนะแกอยู่ในห้องนั้นใช่ไหมล่ะ
นั่นแหละมันก็ล้มพึงลงนะ
ไม้มันปูเข้ามาเลยอะ ตีห้า
แล้วนี่อบตเขาไม่กู้ภัยไม่รู้จักอย่างนี้
โอ้ตายแล้ว เดี๋ยวเขามาช่วยแป๊บนึง
ไม่ใช่พรุ่งนี้ก็ได้เพราะว่า
ใช่ เดี๋ยวยายกันยาย
เรา
ยังตอบได้อยู่
มันจะเข้าพายุลมแรงอะพายุอะไรเงี้ย
โอเค ใช่ ยังตอบได้อยู่ยายเจ็บตรงไหนบ้างเนี่ยยายลองมองดูเจ็บหัวไหล่นะ
ลมแรงเจ็บหัวไหล่เจ็บขาขยับไม่ได้
เจ็บข้อมือ หัวเหอะไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรเนี่ย
ขอเคอไม่เจ็บนะ โอเคเดี๋ยวนะแป๊บนึงคุณน้าลงแป๊บนึงยายยังช่วยอยู่ไม่เป็นไรยายจับกันไว้ แป๊บนึงนะยายมันจะเคลื่อนย้ายนะอย่างนี้
ดูเออ
ยายเจ็บตรงนี้ใช่ไหมครับ
โอ้ยละ
เฮ้ยแกเจ็บขาไอ้เจ็บแขน
แขนแล้วเอาดาม
ยายเอามือเอาแขนถนัดมาจับก่อน
มาดาม
เจ็บตรงไหนจับไว้จับไว้จับตรงนี้ไว้
มาดามมาก่อน
ไปชูไว้นะ
มาดามนะ
เอาไม่ดามมาดามก็ได้
เอามาดามมาก่อน
แต่อ๋อยังได้อยู่ใช่ไหมยังเจ็บตรงไหนยายเอามาอย่างนี้นะ
สติยังดีอยู่
เห็นตีดี90 กว่า
94
94โอ้โห เดี๋ยวนะยายนะ
ปกติแข็งแรงยังเดินบ้านผมเลย
เหรอ
ยังเดิน
ชื่อยายอะไรเนี่ย
ก่อน
ยายก้อน
หนู
ปานู
ชื่อเล่นชื่อก้อนชื่อหนู
อ๋อชื่อหนูปานูนะแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวยังขา
เอา
เจ็บตรงไหนไหม
บัตรประชาชนจะไปเปล่าล่ะ
เอาไปด้วยขาแขน
ต้องเอาไปต้องเอาไป
เขาเจ็บแขนอย่างเดียวนะ
ใช่ใช่
แล้วขาตรงนี้เจ็บไหมเจ็บด้วย
ขวา
โอ้โห ใช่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 
เอา
แล้วฝนมันตกด้วยอ่ะ
ฝนตก
โอ้โหแล้วแกนอนอยู่ในบ้านต้นไม้ล้มทับแกบ้านเลยอ่ะ
ขับตูม
โอ้โห เดี๋ยวนะ
ขับตูมเลย
ข้างนี้ไม่ได้เลย ข้างหน้ามือใครอยู่ตรงนี้ไว้ก่อน
ทางนี้ดี
ข้างนี้ดีข้างนี้ดีอ่ะโอ้ยเดี๋ยวนะอย่านะตอนนี้อ่ะ ไม่มี
ครับครับ
เดี๋ยวครับ โอ้โหเดี๋ยวเจ็บ ไม่ได้เจ็บตรงนี้ก็จะเจ็บที่หัว อ่ะยายวางลง นะ
ไม่คือไง
โอเค
คือไง
เอา
นี่ประคองไว้ก่อนอ่ะอย่านะ
ขา
อย่างนี้ ไม่ใช่เดี๋ยวนี้ไอ้ที่หลบก่อนอย่าเอามือนี้มาอย่าเอามือนี้มาอย่าปล่อยมือนี้มือนี้จับมือนี้ไปก่อนนะเอานะ
ดึง
เดี๋ยวนะ มือไอ้อย่างเดี๋ยวเขาเรียกผมยกพร้อมกันพร้อมกันเอานะโอเคหนึ่งสองสาม อ้าวโอเค
แล้ว
อ่ะยายนอนลงโอ้เจ็บตรงไหนบ้างนะ
เดี๋ยวนี้กินรูปไหม
ไม่พี่ค่อยๆยับดิ เออ โอเคยายนอนลง
นอนนะครับนอนเลย
ไม่เออใช่ใช่เจ็บเจ็บเจ็บปวดใช่ไหมยายนอนลงไปเลยนะ
ครับ
นอนเลยครับ
ย้าย
แกไม่ถนัด
ต้องให้หมอเขาเช็คอะ
ยายมือจับไว้
ไม่มีหอน
ยายจับอะไร
ไม่ต้องหมอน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 นอนนอนราบยายนอนราบ
เลยครับนอนเลยครับ
มีบัตรยายไหมครับ เดี๋ยว
ยายนอนราบไว้
โอเค
นอนเลยครับ
ไป29นะ บัตรยายนะ
ยายนอนเลยยายนอนไปเออโอเคแป๊บนึงนะพี่โอ๊ตทำมือทำเขา โอ้โหนี่จากต้นไม้ต้นเบลอเลยวะ ไอ้กี่ห้าสายต้นไม้ไม่รู้
มัน
โอ้ยต้นไม้มันโค่นลงไปในบ้านนะยายแกนอนอยู่ไหนนะที่แรกอะ
นอนอยู่นั่นแหละ
เหรอ
เข้าโลพอดีเลย
โอ้ยดูดิต้นไม้ธรรมชาติบ้านผมไอ้นั่นถังเหมือนกันแถลง
ไปแวะโอ้
ต้องขอ
ย
หายไปเลย ครับ
ไปด้วยไหม
เดี๋ยวเอาเมย์ไปก็ได้ให้เมย์ไปเลย ไปได้ละไอ้เมย์มันยืนอยู่หน้าเขา
ไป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 
เดี๋ยว ผมเสร็จแล้ว
มันทำอยู่ไงเนี่ย
ไม่เป็นไรได้เลย
ขึ้นมาสิ
ไปเลย
เสร็จแล้ว
ยกกันก่อน
ยายนะยายนะอย่าขยับนะ หนึ่งสองสาม
ระวังลื่นนะระวังลื่น
เรียกพี่หน่อยนะหลงนะตรงนี้นะ มันเปียกมาย้ายไม่มีร่มเลยที่ห้าตามมา
ครับพี่
ไม่เป็นไร ไปเลยเอาพี่คนเดียวนะผม เฮ้ยที่ห้าไปช่วยพี่เจ็บมือ ไปช่วยไปช่วยเออเอาหมอลงก่อนเร็ว ไปช่วยก่อนไปช่วยก่อน เอารับนี่ก่อน เออรับก่อนช่วยกันก่อนอย่าให้ยายตกนะ ช่วยกันฝนก็ตกโอ้โหครับเดี๋ยวก่อนนะ โอ้ยยาย ไม่เป็นไรไปหมุนไปหมุนแม่เอาไว้นั่นลงก่อนข้างๆมันลงไม่เป็น ไม่เป็นไรเออนั่นแหละ เดี๋ยวนะโอ้โหลุงมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยดูบ้านยายแกอยู่ตรงนี้เหรอ โอ้โหดูดิครับ อายุ94แล้วเนี่ยเขาเอายายออกมาช่องนี้ โอ้ยแกนอนอยู่ในนี่โอ้โหดูดิ โอ้โหโอ้ยโอ้ย โอ้โหนี่คานบนมันหักลงมาทับยายเลย โอ้โหซอยหลังนี่ ตรงไหนแล้วจะบอกว่าไงต้นมะม่วงอ่ะไอ้ตรงข้ามถนนรถไฟมาแล้วมึงจะบอกไม่ถูกตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะนาทอง ที่ออกห้วยเสือได้ ไล่แขนาทองที่ออกห้วยเสือใช่ไหมตรงเนี้ย โอ้ต้นไม้ทับบ้านยายดูครับดู โอ้โห ผมอยู่ข้างในเลยเนี่ยทับในโรงบ้าโอ้ยออกไม่ได้เลยต้นไม้ต้นใหญ่โอ้โห ต้นใหญ่มากครับเนี่ยภัยธรรมชาติที่ไหน พายุลมแรงใช่เอา เดี๋ยวไปดูยายก่อน นางสารแก94แล้วโอ้ยังแข็งแรงอยู่เลย โอ้โห โชคดีมากโชคดีที่ว่า ขาแขนหัวไม่เป็นไรมีปวดหัวไหล่ ไปเลยไปตั้ง เอาก่อน เดี๋ยวนะครับตรงนี้นะมัน โอ้โหนี่ครับ ต้นไม้ทับยายยายอายุ94ครับ แกยังถามได้ตอบได้ยังสติดีอยู่เลย โอ้พี่สวัสดี ต้นไม้ต้นใหญ่ตรงนี้ใช่ไหมมันโค่นลงมา
มันตอนนี้ก็ยังหวังนะแกเนี่ยมันมายังไงวะเนี่ย
เออ นี่ก็ก้ามปูโอ้ต้นไม้มันใหญ่
กำปูปะวะ เอาทีนี้ตัวแก้ไขเอาแล้วน้องเมย์เครื่องไอ้เลื่อยตัดมีไหมวะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวให้หน่วยงานเข้ามาช่วยพวกอบตก็เตอเดี๋ยวผมบอกให้ได้เดี๋ยวติดต่อให้
เออสวยก็ ทีนะ
เดี๋ยวโทรบอกนายกให้เข้ามาช่วยหน่อยมาตัดมาเติดหน่อย โอ้โหต้นมันใหญ่มากเลยมันโค่นมาทั้งต้นอย่างนี้เลยเหรอวะ โอ้โห หนา อ๋อมันโค่นมาทั้งต้นเลยเฮ้ย
ต้นทั้งเงาเลยว่ะ
โค่นมาทั้งเง่า
แกกินหน่อยเดียวเอง
โอ้ยเนี่ย
เนี่ยมันเก่าใช่ไหมมันกินอยู่หน่อยเดียวพี่
ใช่
เนี่ยโอ้
โอ้มันถอนมาทั้งต้นเลยเฮ้ย
ตายเลยเว้ยเดี๋ยว
ถ้ามันติดอยู่หน่อยเดียว
โอ้ขอรบกวน
เฮ้ยเตรียมมาเอาอะไรเดี๋ยวโทรบอกให้ เอาเรื่อยมาช่วยกัน เส้นที่จะออกห้วยเสือได้ออกข้ามถนนรถไฟมาตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรที่เนี้ย
ไล่ของไล่ของ
ไล่ท้อง
จ้ะไล่ของ
ไล่ท้องโอเคประมาณนี้ทุกคนดูเป็นข่าวสารกันจะได้รู้เนี่ยภัยธรรมชาติจริงๆคุณยายอายุ94นะฮะ โอ้โหนี่บนบานศาลกล่าวเลยไฟธรรมชาติที่บ้านผมก็สแลนพังไปแล้ว <laughs> โอ้แล้วนี่ต้นไม้ลงมาแล้วยายอยู่ในบ้านโอ้โหมุดเข้าไปดูไหมแล้วใครมาเห็นใครมารู้นะว่ายายแกโดนต้นไม้ทับมาเหรอ
ลูกชายที่ไปกับแม่ไปกับลูกชายก็อยู่นี่ ได้ยินเสียงออกมาแล้ว
ได้ยินเสียงใช่ไหม
ผมอยู่นู่นเขาตาม
โอ้
ผมมาช่วย
ใช่ เดี๋ยวตามให้
ลูกชายไปกับรถ
โอเคเดี๋ยวเป็นเขตรับผิดชอบของต้นมะม่วง ต้นไม้มันหล่นมาทับแล้วยายแกนอนอยู่ในบ้านหลังเนี้ยโอ้โหนี่ถ้าเป็นมืดค่ำดึกดื่นแย่เลยนะเนี่ย ไม่มีใครรู้เนี่ยพอดีได้ยินเสียงทับแล้วลูกชายเขาอยู่ตรงนี้มั้งอยู่บ้านหลังนี้ได้ยินเสียงแล้วก็ออกมาดูเห็นยายแกร้องโอยโอยอยู่เลยเข้าไปช่วยยกยายออกไปด้านนู้น แล้วก็เรียกรถกู้ชีพเข้ามาเคลื่อนย้ายยายนำส่งโรงพยาบาลพระจอมเกล้าไปแล้วครับมียังรู้สึกตัวดีอยู่นะอายุ94อ่ะถามได้ตอบได้ยังรู้เรื่องอยู่โอ้โหผมอยู่ไม่ถึงหรอก เอาแค่นี้60ก็จะแย่แล้วโอ้โห แกโอ้โหแข็งแรงมากเป็นคนสมัยเก่าเนอะ ให้การช่วยเหลือเลยเคลื่อนย้ายนำส่งโรงพยาบาลแล้วโอ้โหต้นไม้ใหญ่ๆนี่อันตรายมาก โอ้มันโค่นทั้งต้นเลยมันทับบ้านลงไปยายแกนอนอยู่ นะครับโอเคประมาณนี้ดูเป็นข่าวสารกันจะได้รู้ญาติพี่น้องใครชื่อยายอะไรนะอีกทีนะทีนะ ชื่อยายอะไรนะ ยายก้อน ยายก้อนนะอายุ94โอ้โหงวดนี้เลยครับ โอ้ยดูต้นมันใหญ่มากผมนี่ มันใหญ่ไม่ถูกเลยโอเคประมาณนี้ช่วยเหลือแล้วเคลื่อนย้ายนำส่งโรงพยาบาลแล้ว สวัสดีครับทุกคน สุดยอดไปเลยครับฝนตกที่ไหนมี ต้นไม้หักอะไรโค่นบอกกันบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูให้